ตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน เพื่อนบ้านติดป้ายเตือน ปีที่แล้วก็มา ถูกหวยเลขที่บ้านเต็มๆ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ 28 เมษายน เวลา 21:30 น.หน่วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึง ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากประชาชน ให้มาช่วยจับตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ หลังรับแจ้งจึงเร่งรัดเข้าช่วยเหลือ ไปยังบ้านเลขที่ 9/12 หมู่ 1 อำเภอบึง จังหวัดชลบุรี พบกับนายธนชัย ลิขิตชีวดล อายุ 65 ปี เจ้าของบ้าน ได้พากู้ภัยไปดูป้ายที่เขียนข้อความติดอยู่กับลูกกรงเหล็กหน้าบ้าน มีข้อความเขียนไว้ว่า ระวังมีตัวเงินตัวทองเข้าไปหลบอยู่ ไม่แน่ใจว่าออกมาหรือยัง เมื่อสำรวจอย่างละเอียดปรากฏว่ามีตัวเงินตัวทองนอนหมอบอยู่หน้ารถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีดำ หมายเลขทะเบียนผอพึ่งหอหีบ 9519 ชลบุรี กู้ภัยได้เตรียมอุปกรณ์ ใช้เวลาไล่ต้อนและจับประมาณ 20 นาที จึงสามารถจับได้ ก่อนที่จะนำตัวมามัดมือมัดขา ใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ